คือที่นี่จะมีสิ่งของที่ห้ามนำเข้าแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนั้นแอนไม่ได้เช็คเลยก็ไม่รู้ทุกคนจะเป็นการสุ่มตรวจกระเป๋านะคะ น้องหมาก็แบบคือกระเป๋าก็มีเยอะแยะนะ มีคนหลายคนมากเลย แต่น้องหมามาหยุดอยู่ที่กระเป๋าของแอนค่ะตำรวจอะก็คือเดินเข้ามาถามว่า คุณได้แพ็คอาหารอะไรอย่างนี้มาหรือเปล่า ตามคุณตำรวจไปตรวจเจอตำรวจอีก2คนนะคะ ซึ่งตำรวจอีก2คนทุกคนอยากจะบอกว่าหล่อมาก กระเป๋าเขาก็เจอผง เขาก็เลยทิ้งแล้วก็ให้ใบสั่งเรามา เราก็แบบตกใจมาก อันนี้คือครั้งแรกที่เราเดินเข้ามาในประเทศแคนาดา คือเราได้ใบสั่งเลยเหรออะไรเงี้ย เป็นประสบการณ์ที่เราแบบค่อนข้างช็อกนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้หัวข้อที่อยากจะพูดนะคะ ก็เป็นในเรื่องของสิ่งของนะคะ ที่เราควรแพ็คหรือพกมาเวลาที่เรามาเรียนต่อต่างประเทศนะคะ ประเทศที่แอนพูดถึงเนี่ยคือเป็นแคนาดากับอเมริกานะคะ ซึ่งสองประเทศนี้เนี่ยก็จะแบบคล้ายๆกันเนาะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือเป็นในเรื่องของยาประจำตัวของเรานะคะ หรือพวกยาสามัญต่างๆนะคะ เพราะว่าอยากจะบอกว่าที่เนี่ยการหาซื้อยานะคะ คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเขาจะขายแค่พวกยาเบสิกทั่วไป พวกยาแก้ไข้เอ่ย ยาอมแก้เจ็บคอ หรือยาแบบปวดเมื่อยต่างๆอะไรเงี้ยเราสามารถหาซื้อได้นะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นพวกยาแก้อักเสบหรือว่ายา แก้ปวดอะไรที่มันแบบว่าเฉพาะนะคะ ก็คือจะต้องมีใบสั่งแพทย์นะคะ ที่นี่เนี่ยเขาต้องการ prescription นะคะ ถึงจะซื้อได้ อะไรที่เพื่อนๆคิดว่ามันสำคัญนะคะ ให้พกมาจากไทยเลยดีกว่า ราคามันก็ถูกกว่าด้วย แล้วก็คือจากประสบการณ์แอนนะส่วนตัวนะ เวลาแอนไม่สบายแล้วแอนซื้อยาที่เนี่ยกินอะความรู้สึกเราแบบมันไม่หายอะทุกคน กินเท่าไหร่ก็ไม่หายไม่รู้เหมือนกัน มันไม่เหมือนกับ เรากินยาที่เราซื้อมาจากที่ไทย คือไม่รู้ว่า ส่วนผสมไม่เหมือนกันหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ หรือความรู้สึกเราเองอย่างเงี้ย แต่รู้สึกว่าซื้อยาที่ไทย มันแรงกว่า อันที่สองนะคะ เป็นในเรื่องของหัวปลั๊กไฟนะคะ เพราะว่าประเทศอเมริกากับแคนาดานะคะ ใช้หัวปลั๊กไฟต่างกับบ้านเรานะคะ คือแนะนำให้ซื้อหัวแปลงไฟแบบ universal เนาะ จะได้แบบว่าสามารถ universal คือใช้ได้ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวประเทศไหนเนาะ อันที่3นะคะ คือที่ชาร์จแบตหรือ power bank นะคะ เพราะว่าตอนที่เรา ขึ้นเครื่องหรือไปรอเปลี่ยนเครื่องใดๆนะคะ ประเทศที่เราไปแบบไปหยุดเนี่ย แล้วหัวปลั๊กไฟมันต่างกันนะคะ อันนี้ก็จะมีปัญหาแล้วแบบ iPhone บางทีมันแบตหมดไวใช่ไหมคะ ก็มี power bank สำรองไว้ก็ดีกว่าเนาะ ประเทศแคนาดากับอเมริกาที่แอนอยู่นะคะ แอนอยู่ฝั่ง East เนาะ ก็คือฝั่งเมืองหนาวนะคะ แล้วเวลาที่เราออกไปข้างนอกแล้วต้องใช้ GPS อะทุกคน คือแบตหมดไวมาก คืออากาศมันหนาวจัดจนแบบ แบตมันเสื่อมไปแล้ว แล้วเวลาที่แอนต้องใช้ GPS อะก็คือจะหลงได้ใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้น ควรที่จะมี power bank หรือแบตสำรองพกมาด้วยนะคะ อันที่ 4 นะคะก็คือจะเป็นพวกของกินหรือขนมต่างๆนะคะ อเมริกากับแคนาดาเนี่ย คืออันนี้แล้วแต่เมืองที่เพื่อนๆจะมาอยู่นะคะ เหมือนของแอนเนี่ยอยู่นิวยอร์กบอสตันนะคะที่อเมริกา แล้วก็อยู่เมืองโตรอนโตที่ประเทศแคนาดานะคะ เป็นเมืองใหญ่ทั้ง 3 เมืองเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามีอาหารไทย มีเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แทบที่จะมีของไทยนะคะ ทุกอย่างเลย เครื่องปรุงเอยผงต่างๆ ขนม แต่ว่าอะไรขนมอะไรที่เราแบบชอบจริงๆก็ให้เพื่อนพกมาด้วยดีกว่าเนาะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าถึงแม้ที่เนี่ยจะมีขาย แต่ว่าราคามันก็ แน่นอนมันก็แพงกว่าประมาณ 2-3 เท่าเลยนะคะ อันที่ 5 นะคะจะเป็นในเรื่องของเสื้อผ้านะคะ คือต้องบอกเลยว่าเมืองที่เอ็นมาอยู่เป็นเมืองหนาวนะคะ แฟชั่นมันไม่เหมือนที่ไทยนะคะ เหมือนเราชอบเสื้อผ้าสไตล์แฟชั่นที่ไทยมากกว่าสำหรับเสื้อซัมเมอร์นะคะ คือ แนะนำว่าให้พกมาด้วยจากที่ไทยนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าซัมเมอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบหนักอะไรนะคะ ส่วนเรื่องเสื้อกันหนาวนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มาช่วงที่มันหน้าหนาวเนี่ย แนะนำว่าให้มาซื้อเสื้อกันหนาวที่นี่มากกว่านะคะ เพราะว่า 1 ราคาถูกกว่า 2 ความเสื้อกันหนาวมันใช้ได้จริงที่นี่ เพราะว่า เหมือนเราซื้อจากที่ไทยนะคะ นอกจากว่ามันจะแพงกว่าแล้วเนี่ย มันกันหนาวได้ไม่เท่ากับเสื้อกันหนาวที่นี่ทุกคน จากประสบการณ์แอนนะ เพราะว่าตอนนั้นแอนมาช่วงหน้าหนาวใช่ไหม แอนก็ต้องซื้อเสื้อกันหนาวจากที่ไทยมาซื้อมาแค่ตัวเดียวแล้วแบบ กันหนาวไม่ได้ทุกคนมันรู้สึก แล้วมันก็เป็นแบบหนักอะ เหมือนเรามาซื้อที่นี่มันมี option ให้เลือกเยอะ แล้วก็แบบที่นี่แบบเบาสบาย ถึงแม้ว่ามันจะเบานะคะ แต่มันกันหนาวได้แบบ-10 -15อะไรเงี้ย ก็กันหนาวได้ เพราะฉะนั้นเสื้อกันหนาวถ้าไม่ได้มาช่วงหน้าหนาวนะคะ แนะนำว่ามาซื้อที่นี่ดีกว่านะคะ อันที่ 6 นะคะ อันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือที่ฉีดก้นนะคะ คืออันนี้เป็น culture shock ของแอนเลย เพราะว่าตอนที่แอนมาแรกๆเนี่ยแอนไม่รู้เลยว่า ในอเมริกาแคนาดานะคะ ไม่มีที่ฉีดก้น คือแอนมาอเมริกาก่อนนะคะฉะนั้นก็ culture shock ใช่ไหมแล้ว คือแรกๆแอนก็ไม่ชินใช่ไหมคะ คือที่นี่เขาใช้แค่กระดาษทิชชู่นะคะ เราก็รู้สึกว่ามันแบบยังสกปรกมากๆ เราก็ต้องแบบซื้อกระดาษทิชชู่เปียกอะค่ะมาใช้ นะคะ แต่ว่ามาเจอที่ฉีดก้นแบบพกพาค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ฉีดชำระแบบพกพานะคะ คือตอนนั้นที่แอนมาอยู่นะคะ ก็หาซื้อได้ที่ Amazon นะคะ ก็จะมีขายราคาก็อยู่ที่ประมาณมีตั้งแต่ 10 เหรียญถึง 40-50 เหรียญขึ้นไปก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะได้แบบ ความหรูหราอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าที่ไทยเนี่ยแอนซื้อในเว็บ Shopee นะคะ เป็นแบบเป็นพลาสติกเนาะ คือแบบง่ายๆเลย แต่ว่าใช้ ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกนะคะ แค่เติมน้ำแล้วก็ใช้ได้เหมือนที่ฉีดก้นบ้านเราเลย คือแบบช่วยชีวิตแอนได้มากเลยนะคะ ข้อ 7 นะคะ ใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องสายตานะคะ ต้องใส่แว่นหรือว่าคอนแทคเลนส์ใดๆนะคะ แนะนำว่าให้ตัดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ที่ไทย แล้วก็ใครที่แบบอยากจะใส่คอนแทคเลนส์ทั้งที่เป็นแบบสายตาหรือว่าเป็นแบบสวยงามนะคะ แนะนำให้ซื้อที่ไทยดีกว่านะคะ เพราะว่าราคาที่นี่นะคะ การตัดแว่นใดๆค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ ข้อ 8 นะคะ อันนี้อยากจะแนะนำสำหรับคนที่จะมาเรียนต่อนะคะ เรื่อง พวกเครื่องเขียน พวกปากกาที่นี่เนี่ย ก็ถามว่ามีขายไหมมีขายนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบ เครื่องเขียนแบบเบสิกทั่วไปทุกคน คือมันไม่เหมือนที่ไทยที่แบบมีความมุ้งมิ้งมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบติดแบบเครื่องเขียนน่ารักน่ารักหรือว่าสีสันเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย แนะนำให้พกมาจากที่ไทยด้วยก็จะดีมากๆเลยนะคะ ข้อ 9 นะคะ ที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยคือว่าเช็คให้ดีนะคะว่าสิ่งของอะไรที่ห้ามนำเข้ามาในประเทศ เพราะว่าส่วนตัวประสบการณ์แอนเลยเนี่ย ตอนที่แอนมาอเมริกานะคะ ไม่โดนตรวจกระเป๋าหรือไม่โดนอะไรเลยนะคะ แต่ว่าตอนที่แอนบินมาแคนาดาทุกคนคือที่เนี่ยมันก็จะมีสิ่งของที่ห้ามนำเข้าแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนั้นแอนไม่ได้เช็คเลยก็ไม่รู้ทุกคน แล้วตอนที่แอน รอรับกระเป๋าอะค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจกับน้องหมานะคะ คือที่เนี่ยเขาจะเป็นการสุ่มตรวจกระเป๋านะคะ แล้วเผอิญน้องหมาเนี่ยก็เดินวนแบบดมกลิ่นเนาะว่ามีกลิ่นอาหารหรืออะไรอย่างงี้ไหมสิ่งของอะไรไหมต้องห้ามอะไรเงี้ย น้องหมาก็แบบคือกระเป๋าก็มีเยอะแยะนะ มีคนหลายคนมากเลย แต่น้องหมามาอยู่ที่กระเป๋าของแอนค่ะ แล้วก็ดมวนๆอยู่หลายรอบ จนแบบคุณตำรวจอะก็คือเดินเข้ามาถามว่าคุณได้แพ็คแบบอาหารอะไรอย่างนี้มาหรือเปล่า ของสดหรืออะไรอย่างนี้มาหรือเปล่า แล้วก็บอกฉันมีอาหารนะ แต่ว่าเป็นอาหารแห้ง เป็นเหมือนขนมอะไรพวกนี้ค่ะ คือเขาก็แบบสงสัย เขาก็แบบขอเปิดดูได้ไหมอะไรเงี้ย ขอเช็ค คือเราก็แบบฉันก็ไม่ได้มีของอะไรต้องห้ามณตอนนั้นนะคะ ก็ยินดีให้เขาตรวจนะคะ ก็เดินตามคุณตำรวจไปตรวจเจอตำรวจอีก2คนนะคะ ซึ่งตำรวจอีก2คนทุกคนอยากจะบอกว่าหล่อมาก หล่อมาก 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 จริงๆ คือแบบใจละลายเลย แต่ว่าแบบดุมาก คือเขาต้องแบบแอคให้แบบโหดๆเข้าไว้นะคะ และในกระเป๋าเขาก็เจอผงปรุงรสต่างๆทุกคน ผงคนอร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วประเด็นคือมันจะมีรูปไก่ใช่ไหมคะ ผงคนอร์รูปไก่รูปหมูอะไรอย่างเงี้ย เขาถามว่านี่มันมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อไก่อะไรอย่างนี้เปล่า เราก็บอกว่ามันไม่มีนะ เพราะว่ามันเป็นแค่เหมือนเป็นรส เป็นแค่ flavor เป็นแค่รส เป็นแค่กลิ่นของเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรเงี้ย แล้วก็บอกเขาไปอย่างนั้นนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อใช่ไหมทุกคน เขาก็เข้าใจว่ามันมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ทั้งหมดนะคะ เขาก็เลยทิ้งแล้วก็ ให้ใบสั่งเรามา เขียนใบสั่งให้เรานะคะ เราก็แบบตกใจมาก อันนี้คือก้าวแรกที่เราเดินเข้ามาในประเทศแคนาดา คือเราได้ใบสั่งเลยเหรออะไรเงี้ย เป็นประสบการณ์ที่เราแบบค่อนข้างช็อกนะคะทุกคน แต่ว่าโชคดีที่แบบคุณตำรวจนะคะ บอกว่าครั้งนี้ฉันจะเตือนเป็นการเตือนก่อน ก็คือจะไม่มีการปรับใดๆ เพราะว่าเป็นการเข้ามาในประเทศของคุณครั้งแรกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าครั้งหน้าคือห้าม นำสิ่งของพวกนี้เข้ามาในประเทศนะคะ ซึ่งเราก็ไปรู้ภายหลังนะคะว่าประเทศแคนาดานะคะ ห้ามนำผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์มาเข้ามาในประเทศนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีใบอนุญาตเข้าอะไรเงี้ยคือห้ามนำเข้าเด็ดขาดนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือให้ทุกเพื่อนๆทุกคนเนี่ยดูรายละเอียดของแต่ละประเทศนะคะ ว่าเขาห้ามนำเข้าอะไรใดๆบ้างนะคะ ก็มีประมาณเท่านี้นะคะแอนแบบรู้สึกว่าควรจะนำมาจากไทยเนาะ อย่างอื่นนะคะก็ แน่นอนว่าหาซื้อที่นี่ได้อาจจะสูง บางอย่างอาจจะสูงกว่าที่ไทย บางอย่างที่นี่อาจจะถูกกว่าที่ไทยนะคะ เหมือนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็จริงๆที่นี่ก็ถูกกว่าที่ไทยนะคะ บางยี่ห้อเนาะ กระเป๋าแบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรเงี้ยก็ถูกกว่าเนาะ สุดท้ายนะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนนะคะที่กำลังจะเดินทางหรือกำลังทำเรื่องที่จะมาเรียนต่อหรือจะมา ย้ายถิ่นฐานใดๆมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็อยากจะบอกว่าการมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยแน่นอนว่าต้องเจออะไรหลากหลายเนาะทั้ง homesick culture shock เอ่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ย มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็แน่นอนบางคนมาอยู่คนเดียวแบบแน่นอนต้อง strong ขนาดไหน อันนี้แอนเข้าใจดีนะคะ เพราะว่าส่วนตัวแอนก็อยู่ต่างประเทศ อเมริกาแคนาดามาก็รวมๆมา 4 ปีแล้วนะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ถ้าใครที่เหงาๆหรือ homesick อะไรอย่างเงี้ยก็มาพูดคุยกับแอนได้ตลอดเลยนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้หรือว่าแอสมาพูดคุยกันใน Facebook Instagram อะไรได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวแอนเข้าใจดีนะคะว่าความเหงามันเป็นยังไงนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ ความเหงามันก็ว้าเหว่ดีนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ ถ้าเพื่อนยังมีคำถามอะไรได้นะคะ ก็แน่นอนทิ้งคอมเมนต์ไว้ในใต้ YouTube นี้ได้เลยนะคะ ถ้าแอนมีเวลาหรือแอนเห็นเนี่ยก็จะตอบให้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย